안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการจัดอันดับของ Studio choom เกี่ยวกับการแสดงที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขามีการจัดอันดับออกมาแล้วว่ามีโชว์ไหนกันบ้างจากศิลปิน วงไหน เพลงไหนที่ทำได้ดีที่สุดหรือว่าเป็น Best Performance ในรายการในช่องนะครับ เราจะมาส่องกันดูซิว่า ห้า อันดับเนี่ยมีวงไหนกันบ้างนะครับ เริ่มที่วงแรกเลยในอันดับที่ ห้า นั่นก็คือ LE SSERAFIM สาวฟิมมี่กับเพลง Crazy นั่นเองนะครับ ซึ่ง Crazy ก็เป็นเพลงล่าสุด title ล่าสุดเลยของ LE SSERAFIM ที่ comeback มาแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ แถมยังได้รับความนิยมมากๆด้วยด้วยความแปลกความเก๋ความแหวกแนวนะครับของ Crazy จาก LE SSERAFIM ก็คว้าอันดับที่ ห้า จากการจัดอันดับ Best Performance Studio choom ไปเลยท่าเต้นก็เก๋มากๆเลยนะครับในเพลงนี้ อันดับต่อไปที่ สี่ เป็นของ Kiss of Life กับ Sticky น้อง Sticky ก็ยังสร้างตำนานสร้างเรื่องไปเรื่อยๆ เพลงของ Kiss of Life Sticky คือที่สุดแล้วของแฟนๆ ที่บอกว่ามันเลิศมาก มัน twerk สุดใจ ก็เป็นอันดับที่ สี่ ของ Best Performance จาก Studio choom กันไปเลย ต่อไปในอันดับที่ สาม เป็นของ Tomorrow by Together กับเพลง Deja Vu ศิลปินบอยกรุ๊ปเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเลยนะครับใน Top ห้า ที่ทาง Studio choom จัดให้ได้อันดับ สาม ของ Best Performance ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยท่าเต้น ด้วยลายเต้นต่างๆของ member ด้วยตัวเพลงด้วย มันทำให้จึ้งปังแล้วก็เป็นเพลงบอยกรุ๊ปที่ performance ดีที่สุดนะครับของ Studio choom ประจำปีนี้ มากันต่อกับอันดับต่อไปนะครับที่ สอง เป็นของ IVE ในเพลง Heya อีกหนึ่งเพลง title ที่แฟนๆ บอกว่า IVE เนี่ยมาแนวนี้ก็เลิศมากเลย แล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะกับการ performance สุดๆ ยิ่งฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ยิ่งดู performance ของ IVE ไปด้วยในเพลงนี้แล้วเนี่ย มันลื่นมัน smooth ไปหมดเลย Studio choom จัดให้เป็นอันดับที่ สอง เลยนะครับสำหรับ Heya จาก IVE และสุดท้ายก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง นะครับสำหรับอันดับที่ หนึ่ง นั้นเป็นใครไปไม่ได้เลยคือ ILLIT กับเพลงที่ปังสุดๆใน สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นก็คือ Magnetic ดังทั้งในบ้านปังทั้งนอกบ้านนะครับและใน Studio choom นั้นก็จัดให้ ILLIT และ Magnetic เป็นโชว์ที่ดีที่สุดเป็น Best Performance ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่คว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปได้ ด้วยท่าเต้นที่ไวรัลและเพลงที่ไวรัลหนักมากๆทำให้ ILLIT แล้วก็ Magnetic นั้นเป็นที่สนใจไปหมดเลยนะครับ ประจำปีนี้ก็ต้อง Magnetic นี่แหละที่ถือว่าเป็น Best Performance สำหรับการจัดอันดับของ Studio choom และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับนะครับที่ Studio choom เขาจัดมาใน Top ห้า เรายกมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ ห้า เพลงนี้ใครชอบ performance ของวงไหนกันบ้าง เพลงไหนกันบ้าง คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ หนึ่ง Magnetic ILLIT อันดับที่ สอง Heya IVE อันดับที่ สาม Deja Vu Tomorrow by Together อันดับที่ สี่ Kiss of Life กับ Sticky และอันดับที่ ห้า คือ Crazy จาก LE SSERAFIM สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ 안녕.